ขอถวายความ นอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญ รุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การฟังธรรมะซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมจะก่อให้เกิดคุณค่า และสาระประโยชน์ เกินกว่าที่จะพรรณนา ด้วยว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อบุคคลใดก็ตาม ได้สดับตรับฟังแล้ว ก็ย่อมจะทำให้คน นั้นเป็นคนดี ทำคนที่มีความลุ่มหลง ให้หายจากความลุ่มหลง ทำคนที่มีความลังเลสงสัย ให้คลาย หายจากความลังเลสงสัย ทำคนโง่ให้เป็นคนฉลาด ทำคนพาลให้เป็นบัณฑิต ทำคนที่มีความเห็นผิด ให้มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ทำปุถุชนให้เป็นอริยบุคคล ทำคนที่วนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ ให้พ้นไปจากวัฏทุกข์ ด้วยอำนาจของปัญญา ที่ได้มาจากคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้แหละ การฟังธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น จึงมีคุณมีค่ามีความสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราเป็นอันมาก เพราะจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรา เป็นคนเฉลียวฉลาด รู้บาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้า รู้อุบายรู้หนทาง แห่งความสุขรู้อุบายรู้หนทางแห่งความทุกข์ เมื่อเรารู้อุบายรู้หนทางที่จะทำให้ตนได้รับความสุขความทุกข์แล้ว บุคคลผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ก็จะสร้างเหตุ ที่จะทำให้ตนเองได้รับความสุข กายสบายใจทั้งในภพนี้และในภพต่อไป แล้วก็จะเว้นเหตุที่จะทำให้ชีวิตของตนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งกายทั้งใจทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไปด้วย เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้มาแสดงในเรื่อง คุณป่วยเพราะคุณบาปตอนที่7วันนี้อาตมาก็จะได้มาพูดถึง อกุศลกรรมบท เกี่ยวกับทางวาจา ที่เรียกว่า อกุศลวจีกรรมหรืออกุศลวจีทุจริต ในข้อที่4คือสัมผัปปลาปะ คือหมายความว่าอกุศลที่เกิดขึ้นทางวาจานั้นมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันก็คือมุสาวาทการพูดปดโกหกหลอกลวง ผรุสวาจาการพูดคำหยาบคาย ปิสุนวาจาการพูดส่อเสียด และสัมผัปปลาปะการพูดเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ หาประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าไม่ได้ เมื่อครั้ง ที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึงวจีทุจริต ทั้ง3ประเภท3ประการจบลงไปแล้วโดยสังเขป ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มาแสดง วจีทุจริตข้อที่4ที่มีชื่อว่าสัมผัปปลาปะ ซึ่งเป็นวจีทุจริตข้อที่4เป็นบาปเป็นอกุศล ถ้าบุคคลใดก็ตาม ได้กล่าวออกไปแล้วครบองค์กรรมบท ก็ย่อมจะส่งผลสองการคือนำเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น แล้วก็ส่งผลในประวัติการหลังจากที่เกิดแล้ว ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้รับรู้อารมณ์ที่ไม่ดีทางทวารทั้งหก มีทางตาหูเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็จะได้นำมาแสดงโดยสังเขปไปตามลำดับ ก่อนอื่นนั้นก็ขอให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย มาทำความเข้าใจ ในคำว่าสัมผัปปลาปะก่อนเป็นเบื้องต้น คำว่าสัมผัปปลาปะนี้ แยกได้สองบทคือสัมภะ บวกปลาปะ สัมภะแปลว่าการทำลายประโยชน์และความสุข ปลาปะแปลว่าการกล่าวหรือการพูดพร่ำการพูดมาก เมื่อรวมกันแล้วก็เป็นสัมผัปปลาปะ แปลว่าการกล่าววาจา ที่ทำลายประโยชน์และความสุข ดังมีวจนัตถะได้แสดงเอาไว้ว่า สังหิตะสุขังพลติ วินาเสตีติสัมผัง วาจาอันใดย่อมทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆเสีย ฉะนั้นวาจานั้น ชื่อว่าสัมภะ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำว่าสัมผังแปลว่าหลอดแหละ เป็นต้นมาจากรากศัพท์เดิมก็คือสังอุปสรรค พละธาตุกวิปัจจัยลบละและกวิ ลบละและกวิ เสียจึงเป็นสัมผัง สัมผังปลปติเอเตนาติ สัมผัปปลาโปแปลเป็นใจความว่าการกล่าววาจาที่ทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆเสียด้วยเจตนานั้น ฉะนั้นเจตนาที่เป็นเหตุในการกล่าววาจาที่ทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆนั้น จึงชื่อว่าสัมผัปปลาปะ การกล่าววาจาที่เป็นสัมผัปปลาปะนั้น หมายถึงการกล่าวเรื่องราวที่เหลวไหล ไม่เป็นสาระดังเช่น เล่าเรื่องหนังเรื่องโขนละคร หรือพูดจาตลกขบขันต่างๆหรือผู้แสดงหนังโขนละครนักประพันธ์ ที่เขียนเรื่องอ่านเล่นต่างๆเหล่านี้ จัดเป็นสัมผัปปลาปะทั้งสิ้น เพราะทำให้ผู้ฟังผู้อ่าน ไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างใด เพียงแต่ทำให้เพลิดเพลินไปชั่วคราวเท่านั้น กับทั้งทำให้เสียประโยชน์ที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ที่ได้แล้วก็เสียไป ฉะนั้นองค์ธรรมของสัมผัปปลาปะนี้ ก็ได้แก่อกุศลเจตนา ที่เป็นเหตุแห่งการกล่าวสัมผัปปลาปะ สำหรับถ้อยคำที่กล่าวขึ้นนั้นเป็นผล แต่ที่ยกเอาคำว่าสัมผัปปลาปะ ที่เป็นชื่อของเจตนามาใช้เรียกเป็นชื่อนั้น เป็นการเรียกชื่อโดยการโนปจารนัย คือเรียกชื่อที่ใกล้เคียงกับเหตุ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายท่านแสดงองค์ ประกอบแห่งสัมผัปปลาปะเอาไว้สองประการด้วยกัน ก็คือเครื่องวินิจฉัย หรือเครื่องตัดสินว่า การพูดสัมผัปปลาปะนั้น เมื่อพูดครบองค์สองประการนี้แล้วก็สามารถนำเกิดในอบายภูมิได้ แล้วก็ส่งผลหลังจากเกิดด้วย แต่ถ้าหากว่ายังไม่ครบ องค์ทั้งสองขาดองค์ใดองค์หนึ่ง นะก็ยังไม่สามารถนำเกิดในอบาย แต่จะส่งผลในประวัติการ องค์ประกอบแห่งสัมผัปปลาปะ มีสองนั้นก็คือ1นิรัตถกถาปุรักขาโร มีความตั้งใจกล่าววาจาที่ไม่มีประโยชน์ ประการที่สองกะทนังกล่าววาจาที่ไม่มีประโยชน์นั้นออกไป และถ้าหากว่ากล่าวออกไปแล้ว คนเชื่อถือตามก็สำเร็จกรรมบท แต่ถ้าคนไม่เชื่อก็ยังไม่สำเร็จเป็นกรรมบทยังไม่ก้าวล่วงกรรมบท ดังมีคาถาแสดงเอาไว้ว่า สัมผัสสนิรัตถกถาปุรตากะทนังทุเว ปเรนะคหิเตเยวะโหติกัมมะปะโถนะโน แปลว่า องค์ทั้งสองของสัมผัปปลาปะนั้นคือตั้งใจกล่าววาจา ที่ไม่มีประโยชน์อย่างหนึ่ง กล่าววาจานั้นขึ้นอย่างหนึ่งเมื่อผู้ฟังหรือผู้อ่านเชื่อคำกล่าวนั้นแล้ว ก็ย่อมสำเร็จเป็นกรรมบท ถ้าผู้ฟังหรือผู้อ่านไม่เชื่อตามคำกล่าวนั้น ก็ไม่สำเร็จเป็นกรรมบทเพียงแต่เป็นสัมผัปปลาปะเท่านั้น ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายในคำที่ว่า นิรัตถกถาปุรักขาโรนั้น หมายความว่า เรื่องราวที่ไม่มีความจริง แต่ผู้กล่าวหรือผู้ประพันธ์นั้น ได้ตั้งใจแต่งเรื่องราวนั้นขึ้น เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านหลงเชื่อติดใจ ในคำพูดของตน เป็นการทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเสียประโยชน์ แก่ผู้ฟังหรือผู้อ่าน เช่นนี้แล้วคำกล่าวของผู้นั้น ก็จัดเป็นสัมผัปปลาปะ แต่แม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่จริงก็ตามผู้กล่าวหรือผู้ประพันธ์ มุ่งหมายยกขึ้นเป็นข้ออุปมาประกอบการสอนการแสดงหรือการประพันธ์เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย เช่นนี้แล้วถ้อยคำของผู้นั้นก็ไม่จัดเป็นสัมผัปปลาปะ ถ้าเรื่องที่กล่าวขึ้นนั้นเป็นความจริง แต่ผู้ฟังหรือผู้อ่านไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างใด เช่นนี้ก็เท่ากับว่าผู้กล่าวนั้นเล่าข่าวหรือเขียนข่าวให้ฟัง และคำกล่าวของผู้นั้นก็ไม่จัดเป็นสัมผัปปลาปะ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ที่พูดสนุกสนานเฮฮา กล่าวเรื่องเหลวไหลไม่เป็นความจริง ที่เป็นสัมผัปปลาปะนี้ จะจัดว่าเป็นมุสาวาทด้วยหรือไม่ ข้อนี้ก็ขอแก้ว่า ไม่จัดเป็นมุสาวาท เพราะผู้พูดไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมุสา เป็นแต่พูดเพ้อเจ้อไปเท่านั้น แต่ถ้ามีความตั้งใจจะมุสาประกอบอยู่แล้ว และผู้ฟังก็หลงเชื่อด้วยจึงจะจัดเป็นมุสาวาท คำพูดที่จัดเข้าในนิรัตถกถา คือคำพูดที่ไม่มีประโยชน์หาสาระมิได้นี้มีอยู่32ที่เรียกว่า ติรัจฉานกถา32นั่นเอง ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ในสามัญญผลสูตร แห่งศีลขันธวรรค พระบาลี มี เนื้อความดังนี้ว่า ติรัจฉานกถา32นั้นก็คือ1ราชกถา พูดเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ตลอดจนถึงพระญาติพระวงศ์2โจรกถาพูดเรื่องโจรต่างๆ3มหามัตตกถาพูดเรื่องอำมาตย์ราชมนตรีที่เป็นคณะรัฐบาล4เสนากถา พูดเรื่องทหารตำรวจ5พยกถาพูดเรื่องภัยต่างๆ6ยุทธกถาพูดเรื่องยุทธศาสตร์7อนนกถาพูดเรื่องอาหารต่างๆมีข้าวและกับเป็นต้น8ปานกถาพูดเรื่องเครื่องดื่มต่างๆ9วัฏกถาพูดเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ10สยนกถาพูดเรื่องที่นอน11มาลากถาพูดเรื่องดอกไม้ต่างๆ12คันธกถาพูดเรื่องกลิ่นหอมต่างๆ13ญาติกถาพูดเรื่องวงญาติ14ญาณกถาพูดเรื่องยานพาหนะต่างๆ15คามกถา พูดเรื่องหมู่บ้านต่างๆ16นิคมกถาพูดเรื่องนิคมต่างๆ17นครกถาพูดเรื่องจังหวัดต่างๆ18ชนะปทกถาพูดเรื่องชนบทต่างๆ19อิทธิกถาพูดเรื่องหญิง20ปุริสกถาพูดเรื่องชาย21กุมารกถา พูดเรื่องชายหนุ่ม22กุมารีกถาพูดเรื่องหญิงสาว23สุรกถาพูดเรื่องความกล้าหาญ24วิสิขากถา พูดเรื่องถนนหนทางต่างๆ25กุมพัฒานกถาพูดเรื่องท่าน้ำต่างๆ26ปุพพเปตกถาพูดเรื่องญาติที่ล่วงลับไปแล้ว27นานัตตกถาพูดเรื่องราว108 28 โลกักขายิกา พูดเรื่องโลกและผู้สร้างโลก 29 สมุทธขายิกาพูดเรื่องมหาสมุทรและผู้สร้างมหาสมุทร30 อิติวะภาภวกถา พูดเรื่องความเจริญและความเสื่อมต่างๆ31 อรัญญกถาพูดเรื่องป่าต่างๆ32 ปุพพตกถาพูดเรื่องภูเขาต่างๆคำพูดที่ไม่มีประโยชน์หาสาระมิได้ เรียกว่าสัมผัปปลาปะเหล่านี้ โดยมากปรากฏแก่พวกที่เล่นมหรสพต่างๆมีหนังละคร นักแสดงตลกเป็นต้น และผู้ที่เป็นนักประพันธ์เรื่องอ่านเล่นต่างๆ ที่ไม่มีคติธรรมแต่อย่างใดเลย และถ้ากล่าวตามพุทธภาษิตในสลายตนะสังยุตตะพระบาลีแล้ว บุคคลจำพวกนี้เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปบังเกิดในปหาสนิระยะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของอเวจีมหานรก ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรง อบรมแก่สาวกทั้งหลายอยู่เสมอว่า ทวินนางโวภิกขเวสันนิปติตานัง ทวยังกรณียังธัมมีวากถาตุนหีภาโววา ดูกรภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเมื่อได้มีการพบกันระหว่างสององค์แล้ว การงานที่ควรประพฤตินั้นมีสองอย่างคือ กล่าวถ้อยคำที่เกี่ยวกับธรรมะ หรือมิฉะนั้นก็นิ่งเฉยเสีย ในองค์ที่สองที่กล่าวว่ากถนัง นั้นแสดงถึงประโยคะ ซึ่งหมายถึงวจีประโยคะอย่างเดียว แต่ถ้าใช้เขียนถ้อยคำเหล่านั้นก็เป็นกายประโยคะก็ได้ แต่การกล่าวสัมผัปปลาปะนี้ย่อมเกิดทางวจีทวารเป็นส่วนมาก ฉะนั้นท่านอรรถกถาจารย์ จึงแสดงองค์ที่สองว่ากถนัง คือกล่าววาจาขึ้น และถ้าจะสรุปประโยคะ ในสัมผัปปลาปะนี้ แล้วก็ได้ประโยคะสองคือวจีประโยคะและกายประโยคะ เอาท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ที่กล่าวสัมผัปปลาปะอยู่เสมอเสมอย่อมจัดเป็นมหาสาวชะ คือมีโทษมาก ส่วนผู้ที่กล่าวสัมผัปปลาปะเป็นครั้งเป็นคราวนั้น จัดเป็นอัปปสาวชะคือมีโทษน้อย ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การกล่าววจีทุจริตข้อสัมผัปปลาปะ คือการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ หาประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าไม่ได้นั้น เมื่อกล่าวออกไปครบองค์ประกอบทั้งสองประการ คือหนึ่งมีเจตนากล่าววาจาที่ไม่มีสาระไม่เป็นประโยชน์นั้น ประการที่สองได้กล่าววาจานั้นออกไป แล้วผู้ฟังเชื่อถือเมื่อครบองค์ประกอบทั้งสองประการนี้แล้ว ก็เป็นอันว่า ก้าวล่วงกรรมบท สัมผัปปลาปะนั้นก็สามารถนำบุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมนั้น ไปบังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นได้ แล้วก็จะส่งผลให้ได้รับ นะในประวัติการคือหลังจากเกิดมาแล้ว หมายความว่าถ้าบุคคลนั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ย่อมจะได้รับโทษอีก4ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งเป็นอธรรมวาทบุคคล คือเป็นคนที่พูดมาก และเรื่องราวที่พูดนั้นไร้สาระหาประโยชน์ไม่ได้ บางคนไม่ว่าใครจะพูดอะไร ก็พูดกับเขาได้ทุกเรื่อง มีการเพลิดเพลินในการพูด โดยไม่สนใจว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกอย่างไร บางคนไม่ว่าใครจะทำอะไร หรือซื้ออะไรมา ก็ชอบไปพูดวุ่นวายทั้งๆ ที่ไม่ใช่เรื่องของตน เช่น เขาซื้อผ้ามา ก็เที่ยวไปถามว่าซื้อเท่าไร ซื้อที่ไหน และติว่าซื้อแพงเป็นต้น คนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นเพราะความสันทัด จากการเป็นคนพูดเพ้อเจ้อในอดีตชาติติดตามมานั่นเอง ประการที่สอง ไม่มีผู้เลื่อมใสในคำพูด แม้จะพูดจริงก็ไม่มีใครเชื่อถือ สิ่งเหล่านี้เป็นผลที่ได้รับเพราะพูดเพ้อเจ้อมา คนที่พูดหาสาระไม่ได้ เมื่อพูดจริงคนก็ไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่พูดนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ เพราะสิ่งที่เขาพูดมีมากมาย และข้อความบางอย่าง ที่พูดก็ไม่มีประโยชน์เลย ประการที่สามเป็นคนไร้อำนาจ ถึงจะเป็นหัวหน้า ลูกน้องก็ไม่มีความยำเกรง เป็นพ่อแม่พูดจาสั่งสอนลูกก็ไม่เชื่อฟัง เป็นครูอาจารย์ลูกศิษย์ก็ไม่ให้ความเคารพ ทางนี้เพราะอดีตชาติเป็นคนเพ้อเจ้อ ไม่มีใครให้ความเชื่อถือมาก่อนนั่นเอง ประการที่สี่ เป็นคนวิกลจริต คนวิกลจริตบางครั้งนั่งพูดอยู่คนเดียว ที่เป็นเช่นนี้เพราะอดีตเป็นคนพูดมาก ไร้สาระไม่มีใครอยากฟัง จิตจึงเก็บอำนาจนั้นไว้ ผลที่ตามมาจึงทำให้ วิกลจริต เหมือนกับคนบ้ากล้าพูดอยู่คนเดียวดังนี้เป็นต้น นี้ก็เป็นโทษของสัมผัปปลาปะ โดยย่อพอสังเขป4ประการ อันนี้ว่าตามนัยยะแห่งพระสูตร แต่ถ้าว่าตามนัยยะแห่งพระอภิธรรมแล้ว ก็ย่อมจะได้รับวิบาก นะก็คือได้รับ ผล นะ ก็คือทำให้ได้รับรู้อารมณ์ที่ไม่ดี ทางทวารทั้ง6มีทางตาก็เห็นไม่ดี นะได้ยินเสียงทางหูก็ได้ยินเสียงที่ไม่ดีเป็นต้น นะอันนี้เกี่ยวว่าโดยตามหลักแห่งพระอภิธรรม เพราะฉะนั้นท่าน ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในลักขณสูตรพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโทษของสัมผัปปลาปะเอาไว้อีก พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ว่าชนเหล่าใดคางสั่นแล้วแล้วเล่าเล่าพูดคำเพ้อเจ้อออกไป ด้วยเหตุนี้ดังนั้นผู้นั้นย่อมเป็นผู้ที่มี คางเข้าไปแล้วในภายใน หรือมีคางคด หรือมีคางเหมือนกับเงื้อมภูเขา ก็คือคางของบุคคลผู้ พูดสัมผัปปลาปะมากๆนะ จะเป็นคางเหมือนกับเงื้อมภูเขา นะดูไม่สวยงาม ก็คือเงื้อมเขาก็คือ ที่งอกงุ้มลงมา คำว่าเงื้อมเนี่ยก็คือสิ่งที่สูงยื่นง้ำออกมาเช่นเงื้อมเขานั่นแหละ ดังที่เราท่านทั้งหลายก็คงจะเคยเห็นกันอยู่บ้าง ว่าเงื้อมเขานั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย นี้ก็เป็นโทษของวจีทุจริต ข้อที่4คือสัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ก็เป็นอันว่าจบลง โดยสังเขปเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้รู้ความเป็นจริงของชีวิตดังนี้แล้ว ก็ควรที่จะพยายามงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ เหลวไหลไร้สาระ ถ้าเรางดเว้นได้ ความสุขความสวัสดีก็ย่อมบังเกิดขึ้นกับเรา ทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไปนั่นก็หมายความว่าอำนาจของการที่เรางดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี่แหละ ก็จะส่งผลให้เราไปบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นต้นก็จะได้รับรู้อารมณ์ที่ดีๆทางทวารทั้ง6มีทางตาทางหูเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่งดเว้นเราก็ย่อมได้รับโทษไปสู่อบายภูมิพ้นจากอบายภูมิมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้รับผล ได้รับโทษของสัมผัปปลาปะในประวัติการอีกนะดังที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วฉะนั้นวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไปเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร